รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กาญจนบุรี เมืองที่ใครหลายๆคนอยากจะมาเยือนให้ได้สักครั้ง ด้วยเสน่ห์แห่งธรรมชาติ
โอ้โห นี่ตัวใหญ่มากเลยพี่เนื้อแน่นมาก ปลาทับทิมครับคุณผู้ชม
วิถีชีวิต
คุณผู้ชมครับตลาดเช้าที่นี่คึกคักมากเลยครับของเพียบวัตถุดิบเพียบเลยนะครับ
ความน่ารักของคนเมืองกาญที่มองไปทางไหนก็เป็นมิตรไปหมด วันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาปักหมุดจุดอร่อยกันถึงถิ่น
สวัสดีครับ มากินบุฟเฟ่ครับ แล้วปกติคนอื่นเขาเปิดร้านอาหารเขาก็เปิดร้านอาหารกันอะแล้วทำไมเราต้องทำบุฟเฟ่อะ
เอามันไม่บุฟเฟ่ต์มันก็ไม่แปลกนี่ ปลาเนี่ยถ้าสดเนี่ยยังไงมันก็อร่อย
กินของดีเมืองกาญกันแบบจุกๆไปพร้อมกันครับ
อันนี้เราทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน ไม่อิ่มไม่ต้องกลับ
เป็นไง อันนี้คือ the best คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราอยู่กันที่ตลาดปลาทับทิมครับหรือว่าคนท้องที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าตลาดสายหยุดที่นี่เนี่ยนะครับเป็นศูนย์รวมวัตถุดิบเป็นปากท้องของคนที่นี่เลยและที่สำคัญเนี่ยก็คือมีปลาทับทิมด้วยนะครับที่นี่ขึ้นชื่อมากเดี๋ยวเราลองถามร้านนี้กันดูนะฮะ พี่จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อู้ขายปลาอย่างเดียวเลยจ๊ะ
ค่ะ
โอ้มาขายตั้งแต่กี่โมงจ๊ะเนี่ย
เที่ยงคืน
มาตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้ตี 5แล้วโอ้โห มีหลายอย่างมากแต่เห็นปลาทับทิมเยอะมากเลยจ้ะได้ปลามาจากไหนบ้างอะจ๊ะ
แพกระชังท่าม่วงค่ะ
อยู่แถวแถวท่าม่วงอะจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อ สดๆเลยไหมเนี่ย
ปลาสดค่ะ
เยี่ยมเลยครับ โอ้ตรงนี้ร้านขายปลาเยอะไหมอะจ๊ะ
ล็อกนี้สามล็อกนู้นก็สาม
ล็อกนี้3ล็อกนู้นก็3โอเคเดี๋ยวผมขอเดินเล่นหน่อยจ้ะพี่บ๊ายบายจ้ะขายดีนะจ๊ะโอเค โอ้โห ผ่านร้านเมื่อกี้มาได้นี่เกือบแย่เลยครับเจอผักครับผมแฮตลาดเช้าที่นี่คึกคักมากครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับนี่ผมดูรีวิวไปแล้วผมจะพาทุกคนไปกินปลาทับทิมกันแบบจุกๆนะครับแบบบุฟเฟ่กินกันแบบขอร้องชีวิต กินกันแบบโอ้พระเจ้าฉันไม่ไหวแล้วตามมาเลยครับทุกคน let's go โอเคตรงนี้ละครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับร้านนี้แพอาหารวิวสวยน้ำใสครับอยู่ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเขาบอกว่ามาเมืองกาญต้องมากินปลาที่ร้านนี้บุฟเฟ่199จะเจ๋งแค่ไหนตามมาเลยครับ Let's go ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเลย
มากินบุฟเฟ่ครับ
ค่ะเชิญเลยลูก วันธรรมดาตัวว่างมากใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคแม่เปาป่ะครับเนี่ย โอ้ เมื่อกี้ผมตามรีวิวแม่มาเลยโอ้ย้
โอ ยดีใจจังเลยวันนี้
นะฮะแม่เคยมากินร้านนี้ยังครับร้านนี้เขาอร่อยมากเลยนะครับ <laughs> เอานั่นมันร้านแม่หรือเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ให้ร้านลูกวันหนึ่ง
<laughs> โอ้ยแม่
ครับ
ดีใจมากเลยนี่มาตามรีวิวเลยเขาบอกว่าถ้ามาเมืองกาญต้องมากินปลาทับทิมที่นี่
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยลูก
นะ ถามจริง199จริงหรือเปล่าบุฟเฟ่
จริงจริง
ได้ปลาทับทิมเลยเหรอ
ใช่
แล้วทำไมถึงคิดว่าจะเอาปลาทับทิมอะมาขึ้นโต๊ะเป็นบุฟเฟ่ได้ล่ะโอ้ 199มันหายากนะ
อ้าว ก่อนแต่ก่อนป้าเลี้ยงปลาน่ะป้ามีประสบการณ์เรื่องเลี้ยงปลาทับทิมจ้ะ
อุ้ยเก่งมากเลยอะแม่เมนูเด็ดร้านนี้มีอะไรบ้าง
ก็ที่จะแนะนำก็มี3รสนะสูตรของป้าเองนะ
อืม อืม
แล้วก็ทอดน้ำปลานะ
จ้ะ
ชูชีทอด
อืม
มันมีเยอะอะบอกไม่ถูกนึ่งมะนาวก็มีนึ่งขิงก็มี
โอเคถ้างั้นขอเด็ดๆสัก 3-4 เมนู
แล้วเดี๋ยวป้าจัดให้เต็มโต๊ะเลย
โอเครบกวนครับ
ครับ ปลาป้าเนี่ยมันจะสดอยู่แล้วอะไรมันก็อร่อย เครื่องแกงนะเป็นเครื่องแกงของเจ้าพิเศษ กระบวนการปลากระเคี่ยวน้ำกะทิ ให้มันเข้มข้นถึงเครื่อง3รสอันนี้ทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน คนสั่งแล้วกินแล้วติดใจซื้อกลับบ้าน ไม่อิ่มสั่งได้ลูก
ได้ครับเราลุยกันเลยนะแม่นะ
ลองชิมเลยลูก ลองเลยลูก
อันนี้ปลาทับทิมทอดน้ำปลา
ใช่ลูกใช่
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยลูกเอาเลยเลย
นี่นะครับปลาทับทิมทอดน้ำปลา
เอาเลยลูกจ้ะจ้ะ
let's go ครับ กลมกล่อมเจ้มจนปลาเนื้อแน่นมากเลยแม่
ใช่ลูกปลาของเราสดทุกตัวลูก
สดทุกตัวรับมาจากพื้นที่แถวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ลูกมาจากฟาร์มของเพื่อนลูกลูกสนิทกันนะ
ปกติปลาทับทิมเป็นปลาน้ำจืดเนาะบางที่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่สดจริงๆหรือว่าแบบเลี้ยงไม่ดีจริงๆบางทีมันจะมีกลิ่นดินมันจะมีกลิ่นโคลนอะไรเงี้ยแม่แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลย
ใช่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 ลูก อันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะเพราะว่าเขาเลี้ยงกระชังลูก พอเลี้ยงกระชังปุ๊บมันไม่ได้สามารถไปมุดกินดินกินอะไรเหงื่อเขาก็จะไม่เหม็นคาวไม่เหม็นโคลนอะไรเงี้ยลูกอ่ะ
จ้ะ แล้วแบบน้ำมันก็ไหลตามแม่น้ำไหลไหลไปตลอดไหลทิ้งไหลทิ้งอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่มีโคลนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับโอ้อย่างนี้นี่เอง
ใช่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 ลูก ใช่ ใช่ลูกรับรองได้ว่าไม่มีกลิ่นโคลนกลิ่นคาว
มันก็ทำให้ปลาแบบว่าดุกดิกดุกดิกสู้น้ำแข็งแรงเนื้อแน่นไปต่อที่เมนูนี้ได้ไหมจ๊ะแม่
ใช่ใช่ กินเลยลูก ได้เลยเอาเลยลูกเอาเลยลูก
อ่ะอันนี้อะไรอะจ๊ะ
ชูชีปลาทับทิมทอดลูก
ชูชีปลาทับทิมทอด
ใช่
เครื่องแน่นจริง
ใช่ลูกใช่
กลิ่นกระชายกลิ่นขิงหอมมาก
<laughs> ใช่
เป็นรสชาติแบบทานง่ายฝรั่งนี่ชอบแบบรสชาติแบบนี้นะแม่
ฝรั่งก็เราก็อาจจะแบบทำเผ็ดน้อยลงหน่อย
ส่วนคนไทยเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเป็นรสชาติแบบทานง่ายๆจัดจ้านมากแล้วก็เครื่องมันแน่นแล้วคือปลามันอร่อยอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยอร่อยนะแม่
จัดจ้าน ใช่ ใช่ใช่ ใช่ปลามันสดอะลูกปลานี่คือเป็นรับรองได้เลยว่าเป็นทุกตัว
ไปต่อนะครับแม่
อันนี้ค่ะสามรสอันนี้เป็น
signature
ใช่คนสั่งแล้วกินแล้วติดใจซื้อกลับบ้าน
ครับ
อันนี้เราทอดแบบกรอบนอกนุ่มในสูตรเนี้ยทำให้ลูกกินแล้วพอเราเปิดร้านเราก็เลยเอามาเข้าเป็นเมนูทีนี้ลูกค้าชอบ
อุ้ย ทุกคนก็กลายเป็นลูกแม่หมดเลย
<laughs> เป็นไงเป็นไงใช่กรอบนอกนุ่มใน
กรอบมาก คือมีทั้งความหวานเค็มแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็หอมไอ้กระเทียมเจียว
โอ้โหใช่เลยอ่ะ ใช่ครับใช่ครับแล้วมันจะมีความหนืดๆหน่อยนะครับพอกินปลากรอบแล้วมาใส่น้ำแบบข้นๆหน่อยนะครับโอ้โหลงตัว
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้คือหลักๆเลยตัวชูของเราเลยคือปลาทับทิม
ใช่ใช่
นะครับ
คือปลาเนี่ยถ้าสดเนี่ยยังไงมันก็อร่อยลูก
จริงๆถูก
อืม
มาถึงที่ก็ต้องมากินปลาทับทิมนะครับแม่
ใช่ใช่
ถ้าเกิดผมอยากได้ปลาทับทิมแบบกลับกรุงเทพไปให้เชฟเบลเนี่ยต้องไปหาใครอะจ๊ะ
อ๋อได้เลยลูกเดี๋ยวติดต่อทางฟาร์มคนสนิทกับเรานะเดี๋ยวให้เขาจัดการให้เลยนะลูกนะ
โอเค
เดี๋ยวป้าโทรติดต่อให้นะ
ได้
โทรเบอร์คุณอานนท์หน่อย
ครับบอกคุณอานนท์นะครับบอกคุณชานนท์อยากจะไปเยี่ยมนะครับ
อ่า อ่า
ครับ
มาร้านป้าต้องกินให้อิ่มลูกไม่อิ่มไม่ต้องกลับ <laughs>
อุ้ยอร่อยอร่อย
ใช่นี่แหละ ป้ากะว่าพอ ไม่ใช่ปลูกจะอม
อีกสักครู่ห้ามพลาด เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปถึงกระชังปลาทับทิม ริมแม่น้ำแควน้อย แล้วจับกันแบบสดๆเลยครับ
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยพี่เนื้อแน่นมากปลาทับทิมครับคุณผู้ชม
เป็นไง
อันนี้คือ the best
เป็นไง
อันนี้คือ the best
แม่น้ำแควน้อยเป็นลำน้ำสำคัญที่ไหลผ่านตัวจังหวัดกาญจนบุรี และเป็นแม่น้ำแห่งวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร เลยทำให้มีการทำประมงน้ำจืด เลี้ยงปลาทับทิมแบบกระชังเป็นส่วนใหญ่ และยังช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่ๆน้องๆเมืองกาญอีกด้วยนะครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลเกาะสำโรงนะครับอำเภอเมืองครับเป็นกระชังปลานะครับของพี่อานนท์แม่เปานัดไว้ให้เรียบร้อยมาแล้วครับต้องใช่แล้วล่ะครับตรงนี้ ตามมาเลยครับ เมื่อกี้เราขับมานะครับตามแนวแม่น้ำมาเนี่ยนะครับโหกระชังทั้งหมดเลยใหญ่โตมากครับอ่ะพี่อานนท์หรือเปล่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่อานนท์ครับน้องชานนท์เองครับเอ๊ะ
ครับผม แม่เปาเป็นคนโทรมานัดไว้ให้แล้วฮะ
ใช่ครับโอ้โหเรียบร้อยคนชื่อนนท์มักจะหน้าตาดีเสมอครับ
ครับ โอ้โหใจฮะ
<laughs> โหพี่อันนี้คือกระชังปลาของพี่ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ใหญ่มากเลยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ความยาวก็ตั้งแต่ที่เข้ามาที่เจอตอนแรกนะครับแล้วก็ยาวไปสุดด้านนู้น
ครับ
ก็ยาวเกือบกิโลเหมือนกันฮะ ครับ
ได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าจะมากินปลาทับทิมต้องมาเมืองกาญ
ใช่ครับ เพราะเมืองกาญจนบุรีนี่เป็นแหล่งที่เลี้ยงปลาทับทิมที่เยอะที่สุดในประเทศไทย มีถึง 11,000 กระชังครับ มีเกษตรกรเลี้ยงทั้งหมด
โอ้
123 ราย
อ๋อเหรอครับ
ซึ่งเมืองกาญเนี่ยเป็นแหล่งที่ผลิตปลาทับทิมแล้วส่ง ไปทั่วประเทศนะครับ ใต้สุดถึงปัตตานีเหนือสุดถึงเชียงใหม่ อีสานแล้วก็ส่งไป
อืม
นะครับ เพราะว่าเมืองกาญเองเนี่ยมีแหล่งน้ำที่ดีมาก แม่น้ำแควน้อยเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำที่สะอาดมาก เพราะเป็นแม่น้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์
ครับ
แล้วก็มีน้ำตกแม่น้ำไซโยกน้อยไซโยกใหญ่
อืม
ไหลลงมารวมกัน โดยไม่ผ่านแหล่งพื้นที่อุตสาหกรรมมาจากป่า ซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดครับ ก็เลยเป็นแหล่งที่เลี้ยงที่ผลิตปลาทับทิมได้คุณภาพที่ดีที่สุดแล้วครับ
เมื่อกี้พี่นนท์บอกว่าเป็นหมื่นกระชังเลยหนึ่งกระชังนี่คือหมายถึงว่าหนึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยเหรอครับพี่
ใช่ครับหนึ่งกระชังก็คือ1สี่เหลี่ยมเนี่ยครับเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นขนาด5คูณ5นะครับปล่อยปลาประมาณ
ครับ
1,500 ตัว ก็จะจับปลาได้ประมาณ 1 ตันครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
หนึ่งกระชังประมาณ1 ตัน
ใช่ครับ
โอ้ยสุดๆไปเลยเล่าถึงปลาทับทิมให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมพี่มันต่างจากปลานิลยังไงอะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวปลานิลกับปลาทับทิมเนี่ยถ้าทางวิทยาศาสตร์ชื่อเดียวกันคือไนทิลาเปีย แต่ว่าเขาต่างกันคือลักษณะของสีของเขาเองปลานิลเองจะเป็นลักษณะเด่น
ครับ
นะครับ แต่ตัวทับทิมเองเดิมจะเป็นลักษณะด้อย ก็คือเขาจะอ่อนแอกว่า ซึ่งลักษณะเด่นคือเนื้อเขาจะออกมาฟูนุ่มกว่า เวลากินก็จะอร่อยกว่า
ก็จะเป็นแบบอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบทานปลาอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ปลาทับทิมก็จะแบบฟูๆหน่อยจะนุ่มๆหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเป็น ใช่ครับ แต่ถ้าคนชอบแบบเนื้อแน่นๆก็ไปกินเป็นปลานิล
อ่า
ปลานิลเลี้ยงง่ายโตไว แต่ทับทิมเองเลี้ยงอาจจะยากกว่านิดนึง โตช้ากว่านิดนึง แต่เนื้อออกมาฟูกว่าอร่อยกว่า
มาถึงที่ขนาดนี้ขอไปดูหน่อยได้ไหมครับพี่
ยินดีฮะเดี๋ยวพาไปดูเขากำลังมีการจับอยู่พอดีครับ
โอเคหุยรบกวนหน่อยนะครับ หูกระชังพี่ยาวมากเลยพี่
ยาวฮะ
ยาวแบบ โอ้โหสุดลูกหูลูกตา
ครับ
เราเริ่มต้นเลี้ยงเขายังไงแล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับพี่กว่าเราจะส่งได้
เลี้ยงอยู่ในกระชังแม่น้ำเนี่ยใช้เวลาระยะเวลา 5 เดือนครับ ก็จะเริ่มจากไซส์ประมาณ 50 กรัม
ครับ
แล้วก็มาถึงไซส์ที่เราจับเนี่ย นะครับไซส์เฉลี่ยประมาณ 8-9 ขีดถึงโลนะครับ
ครับ อ๋อขนาดเอาไปขายนี่ก็ประมาณแบบ8 ขีดถึงโลนึงอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ใช่ครับแล้วแต่ร้านจะระบุฮะ
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่อะครับพี่นนท์
ตอนนี้คือการขั้นตอนการคัดปลาที่จะจับส่งร้านอาหารครับ
ครับ
เขาจะเอาไม้นะครับลูดเข้ามาเฉพาะบางส่วน
ครับ
เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้ปลาเนี่ยว่ายช้าลง ก็จะใช้น้ำมันกานพลูฮะ
น้ำมันกานพลู
มาผสมน้ำละลายลงไปในส่วนที่เราจับเนี่ยปลาก็จะว่ายช้าลง สามารถคัดปลาได้ง่ายขึ้น
ครับ
ปลาก็จะไม่ดิ้นแล้วปลาก็จะไม่ช้ำฮะเวลาไปถึงร้านอาหารเนี่ยคุณภาพเนื้อก็จะออกมาแข็งแรงกว่า
ตัวใหญ่มากเลยพี่เนื้อแน่นมาก
ใหญ่มากครับ
โอ้โห ไออย่างนี้นี่ประมาณกี่โลได้ครับพี่
ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์โลฮะไซส์พอดีจานที่ร้านอาหารเขาชอบสั่งกันอยู่ นะครับก็จะเป็นไซส์นี้เลย
ครับ
อุ้มอย่างนี้ได้เลยฮะ ก็จะเชื่องครับ เนี่ยครับ
อุ้ย
น้องน่ารักครับ
น่ารักจริงครับพี่
ครับอ้วน
เนื้อแน่นมากครับโอเคอุ้ยพี่นนท์ครับอย่างนี้ผมขอว้า <laughs> ผมขอเอากลับไปให้เชฟเบลสัก2ตัวได้ไหมพี่
ได้ครับยินดีเลยฮะ
ปลาทับทิมครับคุณผู้ชมว้า โจทย์ของเราวันนี้นะครับคือปลาทับทิมนะครับเราเอามาจากอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ช่วงหน้ามาดูกันครับว่าปลาทับทิมเนื้อแน่นๆที่เอามาฝากเชฟเบลจะถูกทำออกมาเป็นเมนูอะไรให้เราได้หิวจนท้องร้องกันครับห้ามพลาดครับ
เดี๋ยวพอน้ำตาลละลายพี่นนท์ก็ปล่อยได้เลย ซึ่งวันนี้เนี่ยจะทำเป็นปลาทับทิมทอดราดซอสมะขาม
เป็นไง
อันนี้คือ the best
เป็นไง
อันนี้คือ the best
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินครับเราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารแล้วก็สวัสดีเชฟเบลเช่นเคยครับ
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
สวัสดีครับเชฟเบลครับเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
<laughs> ทำไมอยู่คุณเรียบร้อยขึ้นมา
วันนี้เราจะเข้าวังจะทำอาหารไทยโบราณโบราณ
จริงหรือเปล่า
สูตรนี้เป็นสูตรจริง เพราะว่าคุณบอกโจทย์ผมมาก่อนแล้ว
โอเคได้ครับโจทย์ของเราวันนี้นะครับคือปลาทับทิมนะครับเราเอามาจากอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งปลาทับทิมที่นี่นะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือเขาเป็นปลาที่อยู่ในแม่น้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี
แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำแควครับนี่นะครับ จะบอกว่าเป็นอัญมณีที่อยู่ในน้ำก็ว่าได้
โอเคได้โจทย์นี้ไม่ยากเดี๋ยวเราก็เผาเกลือแล้วก็กินกันได้เลย
ถูกนะครับวันนี้เราจบ
ล้อเล่นซึ่งวันนี้เนี่ยจะทำเป็นปลาทับทิมทอดราดซอสมะขามแต่ชื่อมันฟังดูง่ายแต่ซอสมะขามที่เบลทำวันนี้ไม่ใช่ซอสมะขามไก่กา
ครับ
ไม่ใช่แค่เอาน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลมาละลายแล้วให้กินแต่วันนี้จะใส่ความหอมแบบไทยแท้ๆเข้าไป
โอเค
เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลยครับ
เราจะใช้น้ำมะขามเปียกนะครับ2ส่วนจากนั้นนะครับเราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวอีก2ส่วน
คือตั้งแต่เกิดมานะคุณผมไม่เคยเห็นการทำอะไรเกี่ยวกับซอสน้ำมะขามมาก่อนเลยจริงๆนี่ครั้งแรก
ไม่ยากไม่ยากง่ายมากและที่สำคัญครับน้ำปลาเป็นน้ำปลากู๊ดไลฟ์
นี
มันดียั่งไงพี่นนท์
อันนี้นะครับเป็นน้ำปลาแบบ low sodium นะครับสำหรับคนที่ชอบรสชาติออกเค็มๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมสามารถไปหาได้เลยนะครับที่ www.goodlifeforyou.com นะครับหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับน้ำปลาเยอะไหมเชฟ
ก็ประมาณครึ่งส่วนถึง1ส่วนน้ำสต๊อกครับ
คือปรุงมันก่อนตอนนี้เลยยังไม่ได้จุดไฟยังไม่อะไรเลย
น้ำสต๊อกนี่เดี๋ยวเราปล่อยให้งวดอยู่แล้วรากผักชีอย่าใส่ไปอย่างนี้นะฮะกินไม่ออกซอยมันหน่อย
เชฟครับทำไมเราถึงไม่จุดไฟแล้วปรุงไปด้วยเลยครับ
ก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวน้ำตาลมันจะไหม้ไงจากนั้นขิงครับ
ครับ
สไลด์ไปแล้ว
เยอะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวกลิ่นมันจะไม่ออกหอมเจียว
ครับ โอ้โหจุก
เปิดไฟครับ
เคี่ยวไปเลยเหรอเชฟ
เคี่ยวไปเลยฮะแล้วพอทุกอย่างละลายเราชิมรสกันก่อนให้ออกเป็นในทางเปรี้ยวหวานพร้อมกันแล้วค่อยตามด้วยเค็มแล้วเดี๋ยวปรุงเพิ่มได้แล้วรสชาติจะเข้มข้นขึ้นเมื่อมันถูกเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ โอเคเฮ้ยกลิ่นมันเริ่มออกครับเชฟ
ระหว่างที่พี่นนท์กำลังทำซอสนะครับเดี๋ยวเบลจะทอดปลาไปด้วยเลย
ครับ โอเคได้ครับเราจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันถึงจุดที่ได้แล้วอะครับเชฟ
เดี๋ยว รอน้ำตาลมาละลายใช่ไหมครับพี่นนท์
เราต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆเหรอครับ
เคี่ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพอน้ำตาลละลายพี่นนท์ก็ปล่อยได้เลย
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรเชฟ
เราจะมาทอดปลากันครับแต่ว่าตัวส่วนของปลาเนี่ยเราจะทอดตัวโครงปลาไปก่อน
โอเคเพราะว่า
เวลาเสิร์ฟจะได้สวยๆ
ต้องเอาแป้งมาทาที่ตัวปลาด้วยครับ
ทำให้ผิวสัมผัสมันไม่เจอความชื้นมากเกินไปแล้วเวลาเราทอดเนี่ยตัวปลาก็จะไม่ติดกระทะหรือจะติดน้อยลงส่วนเนื้อนะครับเดี๋ยวเราคลุกแป้งรอไว้เลย
จับเนื้อปลาแล้วเป็นไงบ้างเชฟ
เนื้อแน่นไม่เละฮะดีเลยครับถือว่าดีเลย
เราต้องทอดไฟแบบไฟกลางหรือไฟแรงครับ
กลางค่อนแรงครับ
อย่างตัวซอสเนี่ยครับคือมันทิ้งไว้ที่ไฟอ่อนแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยเหรอครับ
ทิ้งไว้ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเช็คไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันงวดเกินอย่างเงี้ยก็ขมนะฮะ
นี่ครับ
มันจะยังไม่จบเท่านั้นคือพี่นนท์จะต้องกรองก่อนกรองแล้วเวลาเราราดก็จะเคลือบปลาแล้วก็สวยด้วย
โอ้ย
ตอนนี้ขออนุญาตเอาปลาขึ้นนะฮะได้แล้ว จากนั้นเนี่ยก็เอาเนื้อทอดได้เลยครับ
เอาเนื้อปลาขึ้นแล้วนะครับ
น่ากินเนาะ
ดูจากตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
กรอบกรุบๆแน่นอนครับ โอเคพอซอสเราได้ที่ใช่ไหมพี่นนท์ตัวนี้เราสามารถกรองได้เลย
โอ้ยมันมีความหนืดคุณ
ใช่เพราะว่ามันมีหอมเจียวไงฮะ
มันมีความหนืดมันมีความหนืด
เดี๋ยวพอเรากรองมันก็จะใสขึ้น ทีนี้วิธีการต่อไปเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยฮะก็เอาน้ำซอสมะขามที่เราทำไว้เนี่ยฮะราดได้เลย จากนั้นพี่นนท์หอมเจียวขาดไม่ได้
ครับ
ใส่ลงไป อันนี้อยากจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกแห้งครับบางคนชอบเผ็ดเนาะ
เพิ่มสีสันให้จานของเราด้วยนะครับ
และปิดท้ายด้วยผักชีครับ เรียบร้อยครับกับเมนูปลาทับทิมทอดซอสมะขามพี่นนท์
น่ากินมากครับผม
เริ่มเลยนะครับ
ไปครับ
อร่อยอร่อย ถือว่าดีเลย
เป็น ความกลมกล่อมของปลาทอดที่ทอดกำลังดีเนื้อปลาเนี่ยนะครับคือมันสดอ่ะ
ใช่
มันก็เลยไม่เละ
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นโคลนไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่ไม่มีกลิ่นดิน ส่วนตัวซอสมะขามมันมีกลิ่นเครื่องเทศมีกลิ่นความหอมมีกลิ่นแบบไม่ใช่แค่เอาน้ำมะขามมาราด อร่อยอร่อยฮะ
และนี่คือทั้งหมดของความอร่อยที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับสามารถติดตามความอร่อยกันได้ต่อครับทาง Facebook Fanpage คลับอร่อยนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราพบกันใหม่ทุกวันเสาร์นะครับ 10:30 น.ทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับผมและเชฟเบลไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกสักหน่อยปะล่ะคุณ อีกสักตัวหนึ่งปะล่ะ
อีกสักตัวหนึ่งเลยเหรอ
เคล็ดลับคลับอร่อย by อัมพลฟู้ด ปลาทอดแบบที่เชฟเบลทำเป็นเมนูในดวงใจของหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าเวลาทอดปลาทีไรไม่ว่าจะทอดยังไงก็ติดกระทะอยู่ดีเราก็เลยไปถามเคล็ดลับจากเชฟมาค่ะ
เอาส่วนของแป้งทอดกรอบนะครับคลุกปลา
ได้ครับ
จะได้ไม่ติดกระทะ
ได้ความว่าแค่เอาเนื้อปลาที่เตรียมไว้มาคลุกกับแป้งทอดกรอบบางๆ
ทำให้ผิวสัมผัสมันไม่เจอความชื้นมากเกินไป แล้วเวลาเราทอดเนี่ยตัวปลาก็จะไม่ติดกระทะครับ
พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาปลาที่เตรียมไว้ลงทอดในกระทะได้เลยค่ะเห็นไหมล่ะคะง่ายนิดเดียวคราวนี้เราจะทอดปลาออกมาให้สวยกรอบนอกนุ่มในไม่ติดกระทะน้ำมันไม่กระเด็นอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะรอเสิร์ฟ สวยว่ะปลาทับทิมมันทอดแบบเนื้อไม่ติดเลย
แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากขึ้นค่ะ
ปลาทับทิมครับคุณผู้ชม